เอากู
ตอนนี้นะครับท่าน
ยกอกอึ๊บ ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดี เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กและเยาวชนในประเทศ
ทำการนะครับโดยรอบนะครับ โซน B หน้าเดินโซน C โซน C แยกแถวได้เลยครับบริเวณลานตรงนี้เลยครับ
ผมไม่ก้าวเลยแต่อยาก
ค้างไว้หน่อย โอเค
ค่ะ เอาไปหมักแล้วก็คนแก่ก็จะเอาไปหมักแล้วทำเป็นกระบวนการเดี๋ยวปุ๋ยที่ท่านผู้ว่าจะรองก้นอันนี้ค่ะก็คือที่คนแก่ทำ
อ๋อที่คนแก่ทำโอเคสวัสดีครับ เราจะมาแจมอ๋อ เอาหมดเลยนะจะได้น้ำ โอเค เอามาถ่ายรูปเอาสนามยืด โอเคเรียบร้อย ท่านยังเหลือต้นนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามอบ
พ่อ
ทดสอบ
หน่อยถือไหวไหมประคองไว้เลย
ทดสอบ
ยืน
ก็ท่านก็ได้เดินทางมาปลูกต้นไม้ นะครับ แล้วก็
ใครเอามาให้อ่ะ นายก อ๋อครับขนม สวัสดีครับไอติมชอบกินไอติมไหมเนี่ย
ทดสอบ
ชอบเหรออ๋อดีนะครับเอาคุณยายมา
นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีบ้านพักพิเศษแบ่งเป็นเรือนนอนหญิง 2 เรือนนอน